ฮาโลวีนนี้พาลูกไปเที่ยวสัมผัสเมืองสยองขวัญกันที่ Chocolate Ville กับธีม Spooky Town ค่าเข้าคนละ
ค่ะ
หนึ่งร้อย บาทสามารถแลกขนมไอติมป๊อปคอร์นของเล่นหรือเป็นส่วนลดค่าอาหารก็ได้ค่ะ ส่วนเด็กต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนเข้าฟรีข้างในเนี่ยคือกว้างมาก
ข้างนะ
เสมือนหลุดไปในเมืองอีกเมืองนึงเลยค่ะ มีมุมถ่ายรูปสวยๆถ่ายกันจนเมมเต็มไปเลย
เพียบ
มีโชว์พาเหรดมาสคอตจะถ่ายรูปจะจับมือมาสคอตที่นี่เนี่ยน่ารักมากค่ะ ใจดีและจัดเต็มมากอ่ะ ดูท่าเต้นซะก่อน สุดพลังไปเลยจ้าพี่เฟย่าน้องฟาเกนมาครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
คือชอบแบบชอบมากค่ะแต่การตาตื่นตาตื่นใจสุดๆเย็นก็มีการโชว์ริมน้ำนะคะมาแล้วเกาะขอบรั้วดูเต็มจอไปเลยค่ะ
ตก
จะบอกว่าแสงสีเสียงเนี่ยสุดอลังมาก พี่เฟย่าดูมีความสุขสุดๆ สนุกกว่าใครเลย ถึงเวลาหิมะตกแล้วเด็กๆตื่นเต้นขนาดไหนนะคะ ดูจากหน้าเลยค่ะ โอ้โห ร้องว้าวว้าวไปสิบกว่ารอบเลยคาบิบาร่าก็มีนะคะ ของเล่นเด็กก็สนุก ตกดึกก็มาเดินเล่นต่อที่หมู่บ้านร้างผีสิงสุดสะพรึงสองพี่น้องวิ่งเล่นเสมือนเป็นนักล่าผีเลยจ้า วิ่งจับทุกตัว ที่นี่เขาเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่บ่ายสามเสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดบ่ายสองอยู่ยาวๆได้จนถึงเที่ยงคืนเลยธีมนี้อยู่ถึงสิ้นเดือนตุลานะคะรีบพาลูกไปเที่ยวกันเลยค่ะ